ตอนนั้นมือชาหมดเลย มันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับ ครับแม่ก็ไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับความจำไม่ค่อยดี
อ๋อแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
บวม
ยกมือ
ลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆอ่ะก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
นะคะ
ในเทศทองลายครับ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
66ครับ
66 ปีนะคะ คุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
ตอนนั้นมือมันตายหมดเลยครับ
มือมันตาย
นี่
ชา
ก็คือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง
ครับชาหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเป็นมา7 เดือนนี่นะครับ
เป็นมา 7 เดือนนะคะก็ช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ครับ ที่เป็นอยู่ล่ะครับ
ใช่ค่ะช่วงที่มันแบบไม่รู้สึกเนี่ยแขนไม่รู้สึกขาไม่รู้สึกเนี่ยใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ก็ ไม่ ก็นอนอยู่ครับนอนอยู่ในบ้านครับ
เรียกได้ว่าตอนที่มีอาการเนี่ยก็คือนอนอยู่กับที่คุณป้าก็ต้องดูแลคุณลุง
ดูแล
ครับ
ใช้ช่วยตัวเองได้ไหมคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ
ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่านะคะ ก็ไปลองวิธีการรักษามาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ KO สัมผัสความเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นส่วนไหนบ้างคะ
มัน ทั้งหมดเลยครับหลายอย่างครับทั้ง
ทั้งหมด ปกติตอนช่วงที่เป็นเนี่ย เป็นส่วนไหนบ้าง
มันเป็นทั้งหมดเลยครับ
เป็นทั้งหมดก็คือส่วนขา
ครับส่วนขา
ขาเป็นยังไงคะ มีอาการยังไงคะช่วงที่เป็น
ส่วนสมองอะไรทั้งหมดเลยครับ
ช่วงขาก็คือว่าเห็นเล่าให้ฟังว่าเดินลำบากก็คือความรู้สึกเหมือนเท้าชา
ครับเดินเดินครับมันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับครับ ครับ
แล้วส่วนสมองเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เป็น
แม้สมองไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับความจำไม่ค่อยดี
อ๋อ ความจำไม่ค่อยดี
ทีนี้
ลองลืมอย่างนั้นนะครับ
กินไอ้นี้ไปแกว่าปวดตามสมองด้วยนะปวดตามตัวตามข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ หลังจากที่อาการปวดลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สมองเริ่มจำได้ไหม
ครับครับมัน
เริ่มจำได้
จำได้นิดๆหน่อยๆครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
บวม
ยกมือ
ลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
KO ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึง2 กล่องเลยครับ
ยังไม่ถึง2กล่องนะคะอาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
มั่นใจนะคะ นี่ก็เป็นคุณป้ากับคุณลุงนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลคุณลุงในช่วงที่เป็นดีเนาะทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมาตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับครับ ครับครับ ครับเดินได้ครับ
เดินได้เนาะอ่ะเดี๋ยวคุณลุงนะคะ
ครับครับ
จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยากเดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับ ครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว KO อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่ะก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วได้สุขภาพกลับคืนมาเนาะคุณลุงเนาะค่ะ
ไหนก็ได้ปลื้มจ้ะ
จ้ะถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
10 คะแนนเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มี 10 เต็ม 10 นะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเพื่อนข้างบ้านนะคะ เป็นอยู่มั่นใจในสินค้าได้เลย นี่เป็นเสียงจาก ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ เราอยู่ในพื้นที่จริง ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ โทรหาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กและคุณลุงคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ว่าบุ๊กจะไปลงสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
มีผู้คนมากมายที่มีอาการข้างต้น ทาน KO แล้วเห็นผลชัดเจน จนใช้ชีวิตได้เป็นปกติ เพียงแค่ทาน KO ระยะเวลาสั้นๆ KO ใช้สารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้น เกรดพรีเมียม ด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยลดไขมัน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ล้างไขมันในหลอดเลือด คุมความดันเลือด คุมระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด จึงช่วยลดและป้องกันปัญหา ตีบ แตก ตัน ของหลอดเลือดได้ดี ใครมีอาการดังกล่าว สั่งเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โทรมาตอนนี้ก่อนปรับราคานะคะ โทรได้เลยค่ะ